สวัสดีครับ สาเหตุนี้ที่ทำให้คุณผู้ชายทั้งหลายเบื่อเมียได้ง่ายๆ รู้ไว้ก่อนจะสายเกินไป 1. ขี้หงุดหงิดเจ้าอารมณ์ อะไรๆก็ใช้แต่อารมณ์ อะไรๆก็หงุดหงิดไปหมด ไม่ว่าคุณสามีจะทำอะไรที่อาจเกิดความไม่พอใจ ก็พาลใส่ ผู้ชายบางคนเขาอาจจะชอบกวนประสาท ขี้เล่น ชอบแกล้งคุณภรรยา ถ้าเล่นแล้วคุณภรรยากลับมัวแต่หงุดหงิด พาลใส่เขา มันจะทำให้เขาไม่กล้าที่จะเล่นอะไรกับคุณอีกเลย จนทำให้ความรักจืดชืดและน่าเบื่อในที่สุด และแม้จะเป็นเรื่องเพียงเล็กน้อยก็จะอารมณ์เสียอย่างมากมาย ทางขว้างของ ตะคอกพูดด้วยคำพูดที่ทิ่มแทงใจสามี หากเป็นแบบนี้การใช้ชีวิตคู่อาจจะสุ่มเสี่ยงที่สามีอาจจะเป็นการนอกใจเอาได้นะครับ 2. ทำตัวเป็นแม่มากกว่าเมีย ภรรยาที่ทำตัวเป็นเหมือนแม่ที่คอยสั่งให้สามีทำโน่นนี่นั่น เป็นจอมเผด็จการคอยบงการทุกอย่างในชีวิต คอยตำหนิในสิ่งที่เขาทำก็เท่ากับเป็นความผิดพลาดมากเชียวละ เพราะผู้ชายที่เป็นผู้นำหรือหัวหน้าครอบครัวนั้น เขาไม่ชอบให้ใครมากุมบังเหียนมากจนเกินไป ดังนั้น การพยายามไปควบคุมชีวิตสามีคงไม่เป็นผลดีต่อชีวิตคู่หลังแต่งงานแน่ๆ รวมไปถึงการเจอภรรยาที่พูดมาก ขี้บ่นหรือช่างนินทา จับเรื่องชาวบ้านมาคอยพูดให้ฟังทันทีที่กลับถึงบ้าน รับรองว่าหากคุณมีเขาก็จะรำคาญเป็นแน่ 3. ตามติดเขาไปทุกที่ทำให้อึดอัด บางครั้งฝ่ายสามีก็อยากมีโลกส่วนตัวบ้าง อยากไปไหนมาไหนกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานๆ อยากคุยในสิ่งที่ฝ่ายหญิงไม่ต้องรู้บ้างก็ได้ ไม่ใช่คุณภรรยาเล่นขอตามติดคุณสามีไปทุกที่ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด โดยเข้าใจว่าชีวิตคู่ ชีวิตหลังแต่งงานคือการต้องอยู่ด้วยกัน แต่หารู้ไหมว่าการมีระยะห่างที่เหมาะสมนั้น จะทำให้พวกคุณกลับรู้สึกใกล้ชิด และมีความคิดถึงกัน มีความรักมากขึ้น การทำตัวติดกันนั้นจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด และระเบิดความเบื่อขึ้นมาในที่สุดได้ ไม่ใช่เพียงแค่คุณภรรยาเท่านั้น คุณสามีก็ด้วยเช่นกัน หากมีนิสัยแบบนี้ก็จะทำให้ฝ่ายภรรยาเบื่อได้เช่นกัน ซึ่งหากตกลงฝ่ายสามีปลงใจเลือกฝ่ายหญิงมาเป็นคู่ ก็อย่ากลายมาเป็นผู้ชายขี้เบื่อเอาง่ายๆ 4. การไม่เอาใจใส่ คุณภรรยาอย่าคิดว่า อย่าอ้างว่าทำงานเหนื่อยแล้วยังต้องมาเอาใจสามีอีก คิดแบบนี้ก็ไม่ผิดครับ แต่อย่าลืมว่าขนาดคุณที่เป็นภรรยายังต้องการการเอาอกเอาใจเลย แล้วอย่างสามีคุณที่เป็นผู้ชาย เขาเป็นเพศที่ต้องการคนเอาใจ ไม่ใช่เย็นชาใส่ ถ้าอยากทำแบบนี้ก็ทำได้ แต่ว่าเรื่องบนเตียงคุณต้องแซบด้วย ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นว่าสามีสุดที่รักของคุณอาจจะไปแซบกับสาวคนอื่นได้ ถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้น คุณภรรยาก็ควรที่จะเอาใจสามี ดูแลเป็นห่วงเป็นใยเรื่องบนเตียงอย่าให้ขาด แม้จะแต่งงานมาเป็นเวลานานแล้วก็ตาม ทำหน้าที่แม่ที่ดีของลูก และภรรยาที่ดีของสามีสุดที่รักด้วย ไม่ต้องมากมาย แต่ทำบ่อยๆ ทำเป็นประจำก็เพียงพอแล้ว 5. คอยจับผิดอยู่ตลอดเวลา คงไม่มีใครที่จะชอบให้คนอื่นมาจับผิดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม สามีของคุณก็เช่นกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะทำอะไร ไปไหนกลับบ้านดึก หรืออะไรก็ตามที่อาจจะทำให้ภรรยาระแวงสงสัย ก็ขอให้ถามแบบตรงๆ ถามโดยใช้เหตุผล ใช้ความเชื่อใจ ไม่ใช่จะคอยจับผิดถามด้วยอารมณ์ และทำตัวเป็นนักสืบ คอยเอาแต่จับผิด ยิงคำถามซ้ำๆเดิมๆ อย่างไปไหนมา ไปกับใคร ทำไมกลับบ้านดึก ขอดูโทรศัพท์หน่อย จำพวกนี้บ่อยๆ แม้ว่าฝ่ายสามีจะรักภรรยามากแค่ไหน ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆ ทำเหมือนไม่ไว้ใจเขา ก็เกิดการเบื่อได้ เพราะผู้ชายแม้ว่าจะแต่งงาน มีภรรยา มีครอบครัวแล้ว ก็ยังคงมีโลกส่วนตัว เรื่องลับๆที่เขายังไม่อยากให้คุณรู้ รอให้เขาบอกคุณเองจะดีกว่า จบไปแล้วครับกับสาระดีๆในวันนี้ เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจด้วยนะครับ ช่องเราก็มีเพจ Facebook อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ